ครับ วันนี้ก็พอดีแดดร้อนๆ นะครับ ก่อนจะไปสวนมาหาเห็ดเผาะดูนะครับ ว่าจะมีเปล่าครับ นี่ ดูว่าจะมีหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย 2-3 วันมาดูรอบหนึ่งแล้วนะครับ ได้มานิดเดียว ได้พอแกง วันนี้ก็เข้ามาดูใหม่ โอ้ นี่ พี่น้องเห็นไหมเนี่ย มีอยู่ครับนี่ มีอยู่ พอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย ค่อยๆ เคลียร์นะครับ พอดีเอา พอมีให้เคลียร์อยู่พี่น้อง น้อยๆ เพิ่งขึ้น พอมีให้เคลียร์อยู่พี่น้อง สิมีบ่ อู้ นี่ โอ้ย ถูกนี่ พี่น้องนี่ โอ้ย มีดโดนนั่น นี่ มีดโดนเหมือนกัน นี่ครับนี่ โอ้ย นี่ หมานอยู่ครับนี่ พอหมานอยู่พี่น้องนี่ โอเคครับ นี่ หาต่อก่อน มีเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ อีกแล้ว นี่ ครับ เห็นบ่ครับ นี่ นี่แตกๆ นี่ แม่นอยู่นี่ นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ กำลังขึ้นครับนี่ ขาวๆ เลยพี่น้องนี่ นู่น ไว้กองหนึ่งฝั่งพุ้นแล้ว โอเคครับ สำหรับมื้อนี้มาหาเห็ดเผาะพี่น้อง หมานอยู่ หมานอยู่ หมานอยู่นี่ อีกแล้ว โอเคครับนี่ แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวหาก่อนครับพี่น้อง